ล่าสุด สาวมือที่สามไม่ประสงค์ไกล่เกลี่ยจูน เพ็ญชุลี ปมฟ้องเรียก สิบ ล้านบาท ความคืบหน้าล่าสุด กรณีจูน เพ็ญชุลี ภรรยาของนักร้องดังหนุ่มกะลา ฟ้องสาวมือที่สาม เรียกค่าเสียหาย สิบ ล้านบาท ทนายความของคุณจูนเผยว่า คู่กรณีไม่ประสงค์ไกล่เกลี่ย ความคืบหน้าล่าสุด กรณีจูน เพ็ญชุลีหนูแก้ว ภรรยาของนักร้องดังหนุ่มกะลา ยื่นฟ้องสาวมือที่สาม เรียกค่าเสียหาย สิบ ล้านบาท และมีนัดไกล่เกลี่ยกันที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลพบุรี ในวันที่ สิบหก สิงหาคม แต่ทว่าในวันที่ สิบห้า สิงหาคม ทนายพัฒน์ ทนายความของจูนเผยว่าคู่กรณีไม่ประสงค์จะไกล่เกลี่ยโดยทนายพัฒน์ ทนายความของจูน โพสต์แจ้งผ่านทาง เฟซบุ๊ก ทนายเมียหลวง โดยระบุว่าเนื่องจากพรุ่งนี้เป็นวันที่ สิบหก สิงหาคม เป็นวันนัดไกล่เกลี่ยคดีคุณจูน ในกรณีฟ้องเรียกค่าทดแทนจำนวน สิบ ล้านบาท จากบุคคลที่สาม แต่เนื่องจากทางบุคคลที่สามแจ้งว่าไม่ประสงค์ไกล่เกลี่ย ดังนั้นนัดไกล่เกลี่ยที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลพบุรีในวันพรุ่งนี้จึงต้องยกเลิกไป นัดต่อไปคือวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม เวลา เก้านาฬิกา เป็นนัดพร้อมเพื่อชี้สองสถาน กำหนดแนวทางนำสืบหรือสืบพยานโจทก์ จึงประกาศให้ทุกคนทราบครับ และแม่จูนฝากขอบคุณทุกกำลังใจผ่านมาทางผม มาฝากทุกท่านด้วยนะครับ เธอสบายดีและมีกำลังใจ